งวดที่แล้วผมให้ไหม อะไรนะ เชียร์จ้านะครับ ใครเข้ามาแล้วนะครับ ไม่มีครับของผมไม่มี908ไม่มี37ไม่มี80นะครับคนละตัวเลย คืออย่างเงี้ย ผมฝันพอไปทำบุญที่คำชะโนดมาแล้วก็ได้กลับมาที่บ้านหลังนี้แต่บ้านหลังนี้รู้ไหม มันตรงกับทะเบียนรถคันนี้เลย ตรงกับทะเบียนรถคันนี้ ตรงกันเลยนะครับโอเคนะแล้วก็ ลาวงวดที่แล้วเข้านะงวดที่แล้วลาวเข้าเนาะนะครับวันจันทร์เจอกันอีกทีหนึ่งลาวนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ให้นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยผมฝันว่าได้ในบ้านหลังเนี้ยฝันหลังจากที่สวดมนต์เสร็จจุดธูปเสร็จผมก็ฝันว่า ได้อุ้มคุณยายคุณยายเสียไปแล้วนะคุณยายทองนะครับคุณยายทองมาลำโกนอายุ103ปีงวดที่แล้วคุณยายให้03เนาะคุณยายได้เสียไปแล้วเมื่อคืนก็ฝันว่าได้อุ้มคุณยายฝันดีไหมครับในลักษณะนี้ผมเชื่อว่าฝันดีนะถ้าฝันว่าได้เจอได้กราบไหว้ได้อุ้มในหรือว่าได้นะครับได้เจอญาติที่เสียไปแล้วอันนี้เก็บมาบอกบุญนะครับมาบอกบุญอยู่แล้วงวดนี้ยังไงก็3ตัว แต่ตัวที่ผมมั่นใจเนี่ยตัวไหนเดี๋ยวเราไปคุยกันในห้องเนาะ แต่ใครเข้ามาแล้วเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังต่อเลยนะครับ กดแชร์ก่อนจ้านะครับวันนี้ขอคนดูก่อนเนาะนะครับขอคนดูสักนะครับ 1,000 คนเนาะนะครับ 1,000 คนค่ะกดแชร์ก่อนจ้านะครับ เมื่อที่แล้วมีคนถามผมว่า ผมให้เข้าไหมนะครับ เดี๋ยวผมไปดูก่อน นะครับ อ่ะใครเคยฝันว่านะครับคนท้องนะครับผู้หญิงท้องตีเป็นอะไร ผู้หญิงท้องตีเป็นอะไร ผู้หญิงท้องเขาตีเป็นอะไรนะครับ บางคนถามว่าทะเบียนรถคันนี้คืออะไร นะครับ เอิร์ธ ขึ้นไป อยู่บนห้องในลูกไม่เป็นไรไปเอาไอโฟนอาจารย์กับอาจารย์แม่ เครื่องสีเทาอาจารย์ลุงมา โอเคจ้า ก็กดไลค์แชร์จ้าอย่าเข้าห้องต้องทำแล้วก็มีคนถามผมมาว่าลาวผมเข้าไหมแม่งวดที่แล้วผมให้เกียรติหนึ่งอยู่ นะครับ คนท้องมาขอตังค์500 บาท ฝันเป็นเรื่องเป็นราวเลยครับฝันเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะครับโอเคนะแล้วก็ผมก็ให้ด้วยกันแต่ว่าถ้าใครคนไหนที่ไม่ติดตามผมนะทุกคลิปทุกไลฟ์ผมลบออก นะครับก็ผมไม่ได้เก็บไว้นะครับทุกไลฟ์ทุกคลิปใครได้ดูไลฟ์สดคนนั้นก็โชคดีอย่างงวดที่แล้ว867ก็ดูที่ไลฟ์สดนี่แหละ ถูกไหม867ก็ดูที่ไลฟ์สดนี่แหละตอนนี้อยู่อุดรจ้ะนะครับตอนนี้อยู่อุดรนะครับอยู่อุดรธานีนะครับ มีคนมาขอตังค์มีคนท้องในความฝันฝันว่าเอ้าไปเจอพี่คนที่รู้จักนะครับ ไปเจอพี่คนที่รู้จักคือพี่นานะครับพี่นาบอกว่าเอ้าพี่นาอายุนะครับอายุก็เยอะแล้วทำไมท้องได้ผมเลยถามอย่างเงี้ยนะครับแล้วเชื่อไหมในความฝันเนี่ยก็ฝันเห็น หลวงพ่อด้วยนะครับเห็นหลวงพ่อนะครับได้ไปกราบหลวงพ่อเอ้ยฝันดีไปหมดเลยเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะครับฝันว่าได้ไปกราบหลวงพ่อกราบให้หลวงพ่อดูดวงให้ <laughs> ในความฝันนะครับ รู้ไหมคนท้องหกค่ะนะครับคน ไม่ใช่ โอเคเดี๋ยวอยู่ข้างล่างอาจารย์เห็นแล้ว โอเค นะครับ ฝันเป็นเรื่องเป็นราวเลยเนาะ ใช่ใช่แม่ เอิร์ธ เอาขึ้นไปไว้ให้อาจารย์แม่นะลูก หยิบโทรศัพท์ลงมาผิด <laughs> โอเคนะครับผมให้ดูเลยนะงวดที่แล้วว่าผมเข้าไหมบางคนมาว่าผมไม่เข้านะผมให้ดูเลย นะครับงวดที่แล้วผมเข้าไหมนะครับให้ดูเลย งวดที่แล้วผมเข้า บอกว่า อย่างงวดที่แล้วเดี๋ยวผมจะเล่าต่อนะตอนนี้รอคนเข้ามาดูก่อนแล้วผมจะเริ่มเล่าให้ฟังว่าเมื่อคืนผมฝันอะไรนะกดแชร์ให้ก่อนนะครับกดติดตามก่อนนะครับเดี๋ยวผมให้ก่อนเลยนะครับเดี๋ยวถ้าใครชอบ นะครับก็ออก51นะ แล้วตัวเนี้ยนะครับแม่บอกเลยนะครับนี่ ทะเบียนรถคันนี้ยังไงมีส่วน3ตัวแน่นอนมีโอกาสออก3ตัวแล้วบ้านเลขที่นี้เท่าไหร่ครับบ้านเลขที่นี้1นะครับ604 60/4ครับ 160/4ซึ่ง60เหมือนกันนะครับแล้วมันมีเลขท้าย04ดังนั้นครับวันนี้ต้องบอกว่านะครับเลขท้ายเนี่ยนะครับบ้านเลขที่นี้เท่าไหร่ครับ 160/4พิมพ์ให้หน่อยครับ 160/4นะเป็นบ้านยายของพี่คาเมลแล้วก็ไทเกอร์นะครับ ก็ตอนนั้นผมเอารถเบนซ์มานะเบนซ์ก็ออก51ออก3ตัวเลย750นะครับมาขอตังเราคุณจะตีเป็นอะไรครับ ถ้าฝันเห็นคนท้องคุณจะตีเป็นเลขอะไร ผู้หญิงอายุเยอะท้องนะครับผมก็เลยเอาเงินให้นะครับ500 บาท เงินให้500 บาท นะครับแกก็เลยบอกว่าทำไมให้เยอะจังนะครับคือเป็นคนที่รู้จักกันนะครับในความฝันก็เลยบอกว่าเอาไปเถอะให้ไปเลยประมาณนี้นะครับ แล้วรู้ไหมว่าเลขมันตรงกับเลขที่บ้านนี้ มาบ้านหลังนี้ทีไรออกทุกที ปู่ให้ตลอดเลยครั้งก่อนมาก็51นะแม่เนาะแม่จำได้ไหมตอนนั้นที่ผมขับเบนซ์มา ตอนนั้นที่ผมขับเบนซ์มาทะเบียน51เนาะ แต่อยากนะครับโอเคค่ะ นะครับถูกไหมนะครับบางคนบอกว่าอาจารย์ให้ค่ะนะบ้านเลขที่เท่าไหร่ครับ160นะครับโอเคนะซึ่งตัวนี้ผมให้ตั้งนานแล้วครับนี่ ตัวนี้ครับพิมพ์ให้ด้วย604นะตัวนี้ผมให้ตั้งนานแล้วครับ ผมให้ก่อนเลยผมให้ตั้งนานแล้ว ผมให้ตั้งนานแล้วเนาะ ให้ตั้งนานแล้วแต่บางคนคือไม่เอานะครับบางคนอาจจะไม่ชอบเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวผมขออนุญาตดึงเข้ากลุ่มก่อนเนาะสำหรับโค้ดดำเนี้ยผมจะปล่อยจากราคาอยู่ที่ 3,000 นะครับ ได้ครับคุณเปิ้ลเดี๋ยวพรุ่งนี้ลาวนะครับขอให้โชคดีนะครับโอเคนะ add ไลน์มาตรงนี้เลยจ้าส่วนเสื้อนะครับเสื้อตอนนี้อยู่บนรถเสื้อนะครับเดี๋ยวไปเจอกันที่ออฟฟิศอยู่ที่นะครับ
เดี๋ยวต้องเอาไปให้เด็กๆถ่าย
ถ่ายรูปก่อนนะครับอยู่ที่101นะ
ตอนแรกเอารุ่นเดียว เอา3-4รุ่น
โอเคค่ะเพราะว่าบางคนอยากได้ทั้ง2ตัว3ตัวนะครับ มีลูกค้าทักมาว่าอยากได้เสื้อสีนี้ด้วยสีนี้ด้วยคือเข้าใจอยู่นะครับแต่ว่าเดี๋ยวรอให้เด็กถ่ายรูปก่อนนะ จ้านะครับเอฟไปเมื่อวานตอนแม่เราเสร็จจ้าพี่การ เมื่อเช้าได้ฟังผมไหมนะครับ พี่การเมื่อเช้าได้ฟังผมไหม พี่การได้ฟังผมไหมว่า ที่ผมเล่าความฝันให้ฟังว่าเมื่อคืนเนี่ยผมมานอนแล้วก็สวดมนต์ตรงนี้สวดมนต์ตรงนี้แล้วก็ คือไม่รู้หรอกว่าอาจารย์แม่จะฝันอะไรผมก็ฝันอีกเรื่องหนึ่งฝันว่าผู้หญิงท้อง นะครับ มาหาแล้วในความฝันเนี่ยผมฝันว่าผมได้อุ้มคุณยายจำได้ไหมคุณยายที่เสียไป คุณยายทองงวดที่แล้ว03ใช่ไหม งวดที่แล้ว03 03ที่ผมบอกว่าอายุคุณยายผมอ่ะบางคนได้ฟังโอ้อาจารย์หนูได้เลย03งวดที่แล้วเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าอาจารย์ต้นเล่าให้ฟังว่าอายุคุณยายนะแล้วมาอยู่ห้อง รู้ไหมครับห้องอะไร ห้อง103งวดที่แล้วมันบังเอิญกันเลยพี่พรสวัสดีจ้า นะครับ บังเอิญเลยนะครับ ใครที่ซีขึ้นมานะอยู่ในห้องรอการบ้านผมส่วนคนไหนที่ไม่ได้ CF ไม่ได้อยู่ในห้องนะครับไม่ได้การบ้านต้องขออภัยด้วยนะครับการบ้านขอให้เฉพาะสิทธิ์ที่คนที่เขาอยู่ในห้องนะครับ ให้ฟรีจากการบ้านผมให้ในกลุ่มนะครับ พี่พรการบ้านงวดที่แล้วเข้าเนาะ03เนาะแล้วก็67ด้วยของอาจารย์แม่นะครับ บางคนบอกว่าอาจารย์ตั้งแต่ที่นะครับติดตามอาจารย์แล้วก็นะครับลองเปิดใจดูนะครับทำไมดวงไม่ค่อยมีโชคพอเปิดใจแล้วนะครับขอบคุณมากค่ะงวดที่แล้วหนูได้3ตัวเลยก็ดีใจด้วยครับนะครับดีใจด้วยเนาะ อยู่ไลฟ์ผมค่ะนะครับแม่ยายกีดสวัสดีจ้านะครับ ก็อย่างที่ผมบอกนะว่าความเชื่อคนเรามันไม่เหมือนกัน